ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาคลิป การ สั้นๆนะครับ จะเป็นการพูดถึงการวางแผนการปลูกนะครับ สำหรับข้อมูลสำหรับคนที่จะปลูกเมลอนในฤดูร้อน ของประเทศไทยนี่นะครับ ตั้งแต่ปี 2568 นี้นะครับ อันนี้ผมทำคลิปไว้เตือนความจำแล้วก็เป็นข้อมูลกันลืมด้วยนะครับ การปลูกในช่วงหน้าร้อนนะครับ อันนี้ก็คือการปลูกในโรงเรือนความร้อนด้านในของ ปีที่แล้วผมวัดได้ในช่วงเมษาเนี่ย ความร้อนขึ้นสูงถึง 50 องศาครับด้านใน แล้วก็ในส่วนของปัญหาที่แท้จริงในความร้อนเมื่อสูงขึ้นอ่ะจะเป็นความร้อนของในระบบน้ำที่สะสมครับ พอมันลดมาก็ ทำให้ต้นต่างๆมีอาการตายไปบางต้นนะครับ ก็หลังจากก็แก้ไขก็สามารถลดไปได้นิดหน่อยครับ แต่ในปีนี้ก็ ผมพยายามปลูกให้มันเร็วขึ้นนะครับสำหรับปลูกหน้าร้อน แต่ก็เหมือนว่ามันก็ร้อนไวขึ้นกว่าปีก่อนนะครับ อันนี้ผมปลูกในช่วง ต้นเดือนกุมภา กะว่าให้มันจะขึ้นให้มันต้นมันโตตอนมีนา ให้รากมันลงได้เร็ว แต่ก็เหมือนมันอย่างที่บอกเหมือนมันร้อนไวขึ้นนะครับ อันนี้แล้วก็ อันนี้ช่วงคลิปที่ผมทำถ่ายตอนนี้คือต้นมีนาครับถือก็ร้อนจัดแล้วนะครับตัวเนี้ย อันนี้คือต้นที่ปลูกไปนะครับ อันนี้ปลูกไปประมาณจากต้นเดือนก็เกือบจะ1 เดือนนะครับตรงนี้ ก็ว่าลงเร็วนะแต่มันก็ยังช้าไปเพราะว่า อันนี้คือช้าไปนะครับ การช้าเพราะว่าปัญหามันจะเสียเวลาตรงที่มันรากมันวนในท่อก่อนนะครับเนี่ยครับ ก่อนที่มันจะวนในดินอ่ะทำให้รากมันจะยังน้อยนะครับ นี่นะครับ รากมันวนในท่อมันยังไม่ลงดินเนี่ย แล้วเวลาเราให้น้ำที่น้ำมันเจออุณหภูมิร้อนเนี่ย รากมันจะยังน้อยรากมันก็ยังอ่อนยังไม่ค่อยแข็งแรงอะ แล้วก็เนื้อที่ที่อยู่ในท่อในกระป๋อเนี่ยมันเล็ก ทำให้ความร้อนมันเหมือนมันระอุอยู่ในท่อ มันจะยังสู้ไอ้ต้นเมลอนก็จะยังสู้ความร้อนไม่ดีเท่ากับรากที่มันลงไปในดินแล้วนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ผมจะอัปเดตไปว่า ถ้าเราในหน้าร้อนปีหน้านะครับ ใครที่จะปลูกปีหน้าเนี่ย ก็ ในก่อนเดือนมีนาทำไงก็ได้ให้รากมันลงดินแล้วเท่านั้นนะครับ จะลงท่อหรือไม่ลงท่อก็แล้วแต่นะครับ ถ้าลงท่อก็ ก่อนกุมภาเนี่ย ค่อนข้างชัวร์ว่าก่อนกุมภา ใน1เดือนนะรากมันน่าจะลงไปในดินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่ว่ารากมันลงดินแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ในส่วนไอ้นี้ฝั่งเนี้ย ดูลักษณะใบก็คือ นี่นะครับ ใบมันจะขยายไซส์กระโดดไซส์เลยนะครับ คือรากลงดินแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยแบบเนี้ย นี่นะครับ นี่คือมันพ้นท่อแล้วลงดินไปด้านนอกแล้ว พอรากลงดินมันสามารถหาอาหารต่างๆได้มากขึ้นนะครับ ขาปักวันนี้ผมก็จะย้ายออกด้านนอกแล้วนะครับ เมื่อรากลงไปในดิน แล้วนะครับ ความชื้นจากน้ำที่เราให้ตอนเช้าไปเนี่ย ที่เราให้ไปตั้งแต่เช้าหลายๆรอบให้จำนวนนานเนี่ย ทำให้ความชุ่มชื้นมันจะอยู่ได้นานกว่า แล้วก็ในดินมันจะได้ซึมซับความร้อนเนี่ย กระจายได้ดีกว่านะครับ ทำให้รากที่มันอยู่กระจายกระจายเนี่ย มันจะได้ช่วยซอฟความร้อนได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็รากมันก็เยอะแล้วด้วย ทำให้การให้ระบบน้ำในช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่อนข้างจะมีโอกาสรอดได้สูงกว่าต้นแข็งแรงกว่านะครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้าถึงตอนมีนาเราได้ไซส์นี้แล้วนี่เนี่ย โอกาสรอดก็ค่อนข้างสูงนะครับ ผมจะปรับเปลี่ยนก็คืออย่างที่บอก เนี่ยครับ ทำไงก็ได้ให้พอเข้าช่วงมีนาเนี่ยให้ระบบรากมันลงดิน เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ หลังจากมีนากับเมษาเนี่ย คือโอกาสหนักเลยนะช่วงเนี้ยช่วงตอนกลางวันนะครับ ถ้าเกิดใครลงช่วงมีนาเก็บเมษาเนี่ย ในตอนกลางวันน่ะ เราต้องมาคอยตักรดน้ำด้วยมือนะครับ เพราะว่าน้ำในสายค้างท่อเนี่ยร้อนจัดนะครับ เรารากมันทนไม่ไหว รอบการปลูกฤดูร้อนถัดไปอ่ะเท่าที่ผมจะปลูกเร็วขึ้นมาอีกนะครับ ก็ ก่อนกุมภาเลย ถ้าจะปลูกอย่างเงี้ย แล้วก็กะว่าจะไม่ให้เอาท่อ ไม่ปลูกในท่อนะครับ เพราะว่าปลูกในท่อมันจะเสียเวลาไปประมาณ10วันนะครับ มันจะเสียเวลาไป ถ้าเกิด ในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะยังปลูก ในท่อเนี่ย ก็อาจจะต้องลั่นไปยันมกราเลย อันนี้ก็ซึ่งก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อพวกโรคโคนเน่าโคนแตกแหละก็ต้องแลกกันไปนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ต้อง แลกกัน อันนี้ก็เป็นการอัปเดตการเปลี่ยนแปลง พยายามปรับแผนนะครับ เพื่อให้เอาตัวรอดกับความร้อนของประเทศไทยครับ รอบนี้เนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นแถวที่ต้นเล็กๆเนี่ยผมยังต้องมาตักรถรอบกลางวันรอบหนึ่งนะครับ ในขนาดช่วงเช้าเนี่ยผมให้ในผ่านระบบน้ำนะก็ยังให้ไป ให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ให้มันชุ่มเลย แล้วก็ตอนช่วงกลางวันกับตอนบ่ายเนี่ยงดเลยนะครับ แล้วก็รอช่วงเย็นจนเกือบเย็นอากาศเย็นๆเลยค่อยปล่อยน้ำในระบบเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือแผนที่ปรับนะครับ เนี่ยอย่างที่ดรอปพี่บอกอันนี้มาอัปเดตให้ดูนะอันนี้ต้นทางด้านขวาเนี่ยลากลงดินแล้ว ก็คือในรอบปีถัดๆไปก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนแผนตามที่ผมบอกนะครับ ก็จะให้มี2ทางเลือกคือปลูกให้ไวขึ้นเข้าไปอีกหรือปลูกเอาท่อออก นี่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มี ข้อมูล ทฤษฎีอะไรมากมายครับก็เอาไปเปลี่ยนการพาชมดูในฤดูร้อนโหดๆให้ดูนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนแผนกันตามที่ผมบอก ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะย้ายขาปักมาด้านนอกแล้วเพื่อให้มันพอดีกับรากที่มาด้านนอกนะครับ นี่พวกนี้ ก็จะให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งไปแล้ว โอเคคลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆครับ ใคร ลองไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับสำหรับการปลูกเมลอนในฤดูร้อนของประเทศไทยครับ โอเคขอบคุณมากครับ